สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่แบบน่าสนใจมากนะคะ เป็นเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งที่ความสวยของเธอนี่แหละค่ะนำไปสู่โชคชะตาที่ต้องบอกว่าน่าสะพรึงกลัวเลยทีเดียว เราจะมาลองดูกันนะคะว่าเรื่องนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง ตัวละครหลักชื่อหลินค่ะ เป็นเด็กสาวอายุ 17 ปี เป็นลูกครึ่งจีน หน้าตาสวย ผิวขาว เธออาศัยอยู่กับยายค่ะ ในชุมชนเก่าแก่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่น่าสนใจคือ ยายเนี่ยมีคำสอนแปลกๆ มีข้อห้ามเยอะแยะเลย ที่ตอนแรกหลินอาจจะมองว่าไร้สาระ
ครับ พวกข้อห้ามโบราณนี้น่าสนใจนะครับ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเช่นที่ว่าห้ามเปิดห้องใต้ถุนหลังเที่ยงคืน
อ๋อค่ะ
ห้ามรับของจากคนแปลกหน้าที่ไม่มีเงา
ไม่มีเงา
ครับ แล้วก็ที่สำคัญเลย ห้ามขานรับเสียงเรียกชื่อตัวเองหลัง5 ทุ่มไปแล้ว
โอ้โฮฟังดูลึกลับจังค่ะ
ใช่ครับ ข้อห้ามพวกนี้มันมักจะผูกกับความเชื่อเรื่องภูตผีสิ่งลี้ลับ โดยเฉพาะในวัฒนธรรมจีน เรื่องขอบเขต เรื่องประตูมิติ อย่างเวลากลางคืน หรือห้องใต้ถุนเนี่ยมันเหมือนเป็นพื้นที่เชื่อมต่อกับอีกโลกหนึ่ง
อืม เข้าใจเลยค่ะ
การห้ามขานรับเสียงก็เหมือนการปฏิเสธที่จะเปิดประตูรับสิ่งที่เราไม่รู้จักเข้ามา ส่วนการไม่มีเงานี่ก็ชัดเลยว่าเป็นสัญลักษณ์ของความผิดปกติ ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตในโลกนี้
แล้วเรื่องมันก็มาถึงจุดเปลี่ยนจริงๆ ตอนที่ยายเสียชีวิตใช่ไหมคะ คืนนั้นเลย หลินได้ยินเสียงคนเรียกชื่อเธอค่ะ
ครับ
เป็นเสียงเหมือนยายเป๊ะๆเลย ดังมาจากหน้าบ้านทั้งๆที่ยายเพิ่งเสียไป
โหขนลุกนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ตอนนั้นล่ะค่ะที่ไอ้ข้อห้ามที่เคยคิดว่าไม่จริงจังอะไร มันเริ่มกลับมาหลอกหลอนเธอ หลังจากคืนนั้นก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นตลอดเลย
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็มีเงาดำๆในกระจกบ้าง เห็นคนหน้าตาแปลกๆที่ปลายเตียงแบบไม่มีดวงตาค่ะ
ไม่มีดวงตา
ใช่ค่ะ แล้วก็มีข้าวของในบ้านที่มันขยับเองได้ แล้วก็เสียงกุกกักๆดังมาจากห้องใต้ถุนต้องห้ามห้องนั้น
การปรากฏตัวของสิ่งที่ไม่มีดวงตานี่น่าสนใจนะครับ ในทางสัญลักษณ์ดวงตามันคือหน้าต่างของหัวใจ คือการรับรู้ การไม่มีดวงตาอาจจะหมายถึงความว่างเปล่า การไร้จิตวิญญาณ หรือเป็นตัวตนที่ไม่เข้าใจโลกไม่รับรู้แบบเรา มันยิ่งทำให้รู้สึกแปลกแยกน่ากลัว
อืม จริงด้วยค่ะ
ส่วนห้องใต้ถุนที่เริ่มมีเสียง ก็เหมือนกับความลับหรืออดีตที่ถูกปิดไว้กำลังจะแบบปริออกมา
ความกลัว ความสงสัยมันคงสะสมจนทนไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ สุดท้ายหลินก็เลยตัดสินใจทำผิดคำสั่งเสียของยาย
เปิดห้องใต้ถุน
ใช่ค่ะ เปิดห้องใต้ถุนต้องห้ามในคืนจันทรุปราคาพอดีเลย
คืนจันทรุปราคาด้วย
พอเข้าไปนะคะ สิ่งที่เจอคือ หิ้งบูชาแปลกๆค่ะ แล้วก็เต็มไปด้วยรูปถ่ายเก่าๆของผู้หญิง เด็กสาวหน้าตาคล้ายๆ เธอเลย ที่สำคัญคือหลายคนในรูปชื่อหลินเหมือนกันหมด
โอ้โห นี่คือจุดคลี่คลายสำคัญเลยสินะครับ มันเชื่อมโยงไปถึงตำนานประจำตระกูล หรือที่อาจจะเรียกว่าคำสาปของความงาม
คำสาปของความงาม
ครับ ตามตำนานเล่าว่า มีบรรพบุรุษเป็นหญิงงามมาก ถูกบูชายัญเพื่อผนึกปีศาจเมื่อนานมาแล้ว แล้วทุกๆ 30 ปี เด็กสาวที่สวยที่สุดในตระกูลคนนั้น จะต้องกลายเป็นภาชนะให้ปีศาจตนนั้นสิงสู่
หมายความว่าหลินคือคนล่าสุด
ถูกต้องครับ ความงามที่น่าจะเป็นพร กลับกลายเป็นตัวกำหนดชะตากรรมอันน่าเศร้าของเธอ
แล้วตัวเลข 30 ปีกับคืนจันทรุปราคา มันมีความหมายพิเศษอะไรไหมคะ
ในทางคติชนวิทยา ตัวเลขที่เป็นวงรอบแบบนี้ มักจะเกี่ยวกับวัฏจักรบางอย่างนะครับ 30 ปีนี้อาจจะหมายถึงช่วงเวลาหนึ่งชั่วอายุคนพอดี หรือเป็นเวลาที่พลังงานลี้ลับมันสะสมจนเต็มที่ ส่วนจันทรุปราคา หลายวัฒนธรรมเชื่อว่า เป็นช่วงที่ม่านกั้นระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณมันเบาบางลง
อ๋อ
ทำให้พวกสิ่งลี้ลับเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้น การที่หลินไปเปิดห้องในคืนนั้นพอดี ก็เลยเหมือนเป็นการเปิดรับชะตากรรมเต็มๆ โดยไม่รู้ตัว
หลินก็พยายามหนีนะคะ เห็นว่าไปหาหมอผี หาพระทำทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ
แต่ไม่ว่าจะไปซ่อนตัวที่ไหน ก็ยังมีเสียงเรียกตามไป หลิน กลับบ้านเถอะลูก ถึงเวลาแล้ว เสียงเหมือนยายเลยค่ะ
การหนีไม่พ้นนี่มันยิ่งตอกย้ำเรื่องโชคชะตาที่ผูกกับสายเลือด หรือคำสาปที่มันฝังรากลึกจริง ๆ อ่ะ
สุดท้ายเธอก็เลยเหมือนยอมแพ้กลับไปเผชิญหน้าใช่ไหมคะ
ครับ ตัดสินใจกลับไปเผชิญหน้าในคืนจันทรุปราคาสุดท้าย แม้จะดูเหมือนยอมจำนน แต่ก็มีความกล้าหาญในแบบโศกนาฏกรรมอยู่เหมือนกันนะครับ
คืนนั้นเธอพยายามสวดมนต์หน้าหิ้งบูชานั้น หวังจะปลดปล่อยวิญญาณบรรพบุรุษหรืออะไรสักอย่าง แต่ปีศาจมันไม่ได้ต้องการแบบนั้นค่ะ มันกลืนเสียงสวดของเธอเข้าไปเลย
กลืนเสียง
ใช่ค่ะ แล้วหลินก็กลายเป็นอีกภาพหนึ่งบนหิ้งบูชานั้น อยู่ในชุดจีนโบราณสีแดงเลือด ใบหน้าสวยเศร้า แต่ไม่มีดวงตา
โห จบแบบ
ใช่ค่ะ จบแบบทิ้งปมไว้หนักมากว่า ความงามที่ใครๆก็อยากได้เนี่ย บางทีมันก็เป็นเหมือนคำสาปนำภัยมาให้ได้เหมือนกัน
ครับ มันเป็นโศกนาฏกรรมที่เหมือนถูกกำหนดมาแล้ว ควบคุมไม่ได้จริง ๆ สะท้อนพลังของความเชื่อคำสาปอดีตที่ส่งผลกับปัจจุบันอย่างลึกซึ้ง บางครั้งคนเราอาจจะถูกจองจำด้วยสิ่งที่มองไม่เห็นมาตั้งแต่เกิดเลยก็ได้นะครับ
เรื่องนี้ก็เลยฝากคำเตือนที่แบบชวนขนลุกไว้ให้เราคิดตามกันนะคะว่า หากคืนนี้ได้ยินเสียงใครเรียกชื่อคุณจากหน้าบ้าน อย่าขานรับ โดยเฉพาะถ้าเขาไม่มีเงา
ฝากกดไลค์กด subscribe ให้เราหลอนลึก Deep Haunt เรื่องผีที่มากกว่าความกลัว เราเล่าจนคุณเข้าใจ